นึกว่าลงลูกก้า
ลงมานั่งไล่แมงวันเนี่ยกลัวขับกินก็ได้
แน่ผู้บ่าวอีพ่อเอ้ย
โอ้โหจังนะ มาสิแคบหูส่งไปให้อีแม่นี่
จักนาทีเพิ่น
เอียงเข้าไปแน่
คืนนี้น่าจะตายอยู่แม่ก็ได้
เอียงเข้าไปหาผู้ชาย
เขาเจ้าจนบ่กล้าเขาไปกินน้ำยันมดตอม
ความหวาน
เอียงเข้าไป
ถอด
แนมกล้องแนมกล้อง
เขา
จะถอดเชือกกับปะนั้น
แนมกล้องเด้อ
สิมาถอดเอียงอยู่นี่คนบักหลาย
บอกผู้ชายแนมกล้อง
แนม
พี่พี่พี่
อันนี้
เออส่งไปให้เสี่ยวนางเบิ
พ่อคือเลยคือจะ
เมื่อวานเราเอิ้นลุกเป็นลูกกล้าก็จักพักกันใช้พักกันดึงแขนเข้าป้าพุ่นละว่า
ยาย เฮ็ดไข่เฮ็ดเอาอยู่บ่หันสามดอก
ไปหาเฮ็ดกับไปกับผู้ใดบ่ไป
กินกินข้าวแล้วไปเอาเด้อข่อยจะกินปน
อย่าพาไปเอาได้ขอไปโป๊กไว้เลย
น่ะมาท่านใหญ่บ่
เอา
อันนั้น
มันหากันใหญ่ขึ้นมาแบบจุ่มๆใหญ่กว่าเก่าใหญ่
นั่นเลยให้พ่อเข้าไปเบิ่งเฮ็ดปัว
เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกออก
ไปเขาจะไปหากะ
อาหารพิเศษเด้อมื้อนี้
ป่าทางนี้เฮ็ดสวยให้
เออ
มันออกบ่ บ่บานเฮาออกเฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก
อันนี้จะเป็นผัดเห็ด
บ้านจะได้ไปเนาะ
นี่กำลังออกแม่นเลยเขาจะโทรมาเมื่อคืนนี่
ใส่ด่างคำนะมันเลย
นะครับมีบอลกินแล้ว
อันนี้ไผอยากกระตักเอาเด้อข้าวเจ้านี่ตักใส่จานจานจานบวง
เคินเอาเบิ่งไป
ได้บ่
ไผสิกินข้าวเหนียวก็กินข้าวเจ้าก็กินข้าวผัดก็มีผัดเห็ด ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ไปกล้องไปบางไปจัง
บ่บ้างสัตว์
เอามา
แต่ว่า
ขึ้นมา
ขนาดนี้นะสิ
ขึ้นมาเด้อ
เนี่ยนั่ง
มาแล้วเงินขาเลขนะมาหรือยัง
มายัง
มันไปอยู่ไซเนาะมันย่ามคายนะมันคือไวแท้
ข้าวอยากได้อยากได้ที่ละเฮาอันอาหาร
เหมือนมาเนาะ
อันนี้คืนนึงเลยได้ทานไป
โอ้แต่ที่มันสิมากแต่เมื่อวานนี่
ไผอยากข้าวเจ้าเขา
เมื่อวานไหนเรื่อยถือมันมาจ่าย
เข้ามา
จะย่ำกองเว้นเลยนะ
มีไงขึ้นมา
มันนี้ไปกินบ่
เด้อ
เมื่อวานต้มเป็นลาบเป็ดขบริชิมจ้าเขากินตำบักหุ่งก็ข้าวปุ้นแล้วก็แล้ว
มันแซ่บอยู่มันกระเพาะคอยขึ้นกินต้มเป็นนะ
นี่เราบอกว่า อันให้เมื่อเปิดร้านอาหารอยู่เฮือนเราบ้านเราแล้วว่า
โดยไปเปิดอยู่ห่างบ้าน
แล้วเปิดให้เจ๊งนะบอ
ขอไปให้ไปเปิดให้ได้เงิน
ก็ได้
เปิดอยู่น้องเนาะ
บอน้องระวังนะยังไงโอ้เขาจะเปิดอยู่แล้วเนาะยามแรกแล้วเนาะ
แมน
ถ้าสิเอาข้าวเจ้าก็เอาเด้อ
ข้าวเจ้าพะยากะ
เจได้อค่ะ
มีแต่ขี้ดินเขา
ข้าวเจ้านี่เอาบ่เขา
บ่คนไหน
เราบอกกินข้าวเจ้าเรากินแต่ผู้นั่งข้างๆแล้วว่า
เอ้าตามสบายเลย
กินแล้วแล้วสิพากันไปหาเฮ็ดอีก
กินแล้วบ่ขามาแม่
เชิญแซ่บ
พอเนาะ
อ้าวบาทนี้กินข้าวเหนียวก็พัด แล้วแต่ผู้มักเนาะบ่แม่นแกงเด้อันนี้เป็นผัดเด้ เด้ข้าวเจ้าแล้ว
เขาเด้อ
เด้จานเนี่ย
เขาต้มอะไรได้ เขาก็เจ้าไว้
ต้องอะไรเรา
อันนี้
ใหญ่นะเราเก่งนะ
มึงบ่เขาเล่า เขาเรียกแกงเห็ดปวก
ปลามาแกงเห็ดปวกปลาเห็ดตั้ง
เราว่าแกงเห็ดปวก
เห็ดปวกบ้านเรากำลังออก
ผัด ผัดเห็ดญี่ปุ่นนี่นั่น
มึง
เอาลองซิมเมือง
มึงเป็นเพียง อยากทานเพียงบ่มักมึงกินมึงเด้อมึงกินแล้วบ่
กินแล้วนี่
เป็น
เดี๋ยวเห็ดปวก
แล้วข้าวเหนียวคุยเมื่อกี้เองเด้
พัดคือ
ผัดเห็ดญี่ปุ่น
แต่พอมักก็มันสิแซ่บ
แล้วแต่ผู้ใดที่มักกินผัดน่ะคือมักกิน เนาะ เปลี่ยนเมนูอาหาร
เห็นพูดมานั่งคำนะ
จะเก่งทำไมคือแซ่บ
เฮ็ดกับแถวอยู่ทุกวันทุกวันเนาะ
แซ่บเราเห็ดยังกะเห็ดทุกอย่าง เอากระเสบเลยเนาะ
แซ่บที่มันบ่มีนะ
เออป่นปลาทูย่างอยู่เด้มื้อเช้านี่
มี
จังพ่ออีกตังจังติดใจ
ป่นปลาทูก็แซ่บบ่
แซ่บ
เขาว่าซีมือบ่มีเนี่ยแซ่บเบิด
เอ้ามาตำ
เอาถ้าเจ้าว่าแซ่บเดี๋ยวเขาสิให้อยู่ต่อ
ที่มาเอออยู่ต่อ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนกินฮอดลูก
ไม่กล้าน้อยนะกล้าน้อยนะ ดำข้างบน แซ่บอยู่บ่แม่ยาย
แซ่บ
ตัวได้แซ่บ
แซ่บแล้วจะอยู่ต่อ
แซ่บมาทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อันนี้เขาว่าแกงเห็ดปวก
อยู่ต่อวะ
มันเป็นอาหารอันนั้น
จะไปโลกายใส่นอ
เขาว่าแกงเห็ดปวกเป็นผัดเห็ด
ที่จริงนะครับแม่นบ่มีบ่ดำกับเฮาลงไปดำอยู่หลุมนี้ครับ อยากให้ต้นนั้นมันแหลวก่อน หุบลายบ่อนแล้วก็เมื่อย
อันนั้นเอาไว้ดำเองช้า
ก็หลุมนี่สิดำเองดอกสิให้เจ้มาดำซอย
คิดอยู่ว่ามันสิแล้วมันนี่ว่าแหน่เอ้ย
บ่แล้วดอกไม่ใหญ่ สิบ่แล้วดอก จะถามหัวหน้าจะดูว่ามาจากมือก็เศร้าหนึง
คนละกลมจนนมยาน
ก้มจะนมย่างก็ยังบ่แล้วบ่
นะลูกค้าละเลยวะ
แซ่บบ่
ทางกับแทางกับเพื่อนคือบ่
หีปิ่นหีไปว่าซั่นโอ้ย
ไป
เออ เผื่อขับรถมาหอดจะฮีนุ่มเบิด
อืม
โอ้ย
น้องซาเลย
น่าสงสารนางเด้
มันทางบ่ดี
นี่หยอ
เนี่ย
อันนี้ผู้ชายบอกให้
ก็ไปฮีนั่งหยอ
เอามันทางเปื้อนอะไร
เว้าม่วนไปน้องเว้าชวนม่วน
นี่เขตบ้านอันทางแหวนบ้าน
มันเปื้อนอันนี้ใดเปื้อนกว่าตัวที่เขาย่างนี่อีก
มันเปื้อน
มันเป็นเครื่องจับปลาดุกเลย
เพื่อจะปลาลุกเลยนะ
ก็แม่นแล้วมันสิเลินป่ะ
เออมันทางดินด่าง
แกงหน่อไม้คุณสีแซ่
แซ่บ
เขาจะเอาไปยึดบ่
กินเบาๆเด็กเป็นนักกระป๋อ
อาหารเบา
ผู้ชายเป็นสาวใจผิดว่าจะขืนนะฮะ จะลงขืนใช่เด้
พอคุณเอกผู้ชายเอาลงให้
เอาไปกินอยู่ไซเนาะ เลือกของลงมาเด้อจะไปลงที่ใด
อันอย่างหน่อไม้นะเจ้าเราจะนางบ้านมันคูนอะไร เป็นข้างบางอย่าง
ปลูก
ของน้องเป็นปลูกติดเป็นคือข้างคู
อยู่ในบ้านก็มีเจ้าหนึ่งปลูกนะป้าดลามไปตามหัว
ร้าน กังบอกว่าบ้านขุดจะนั่งมาให้ได้เด้อ ห้องเขาได้ว่า
เอาไปของคำมาเหอะขัดอายที่มาส่งมาสิคุด เอาวะ มือนะเขาคุดแล้วเขาลืมมา
อย่านั่งเจ็บยัง
มือก็จะคือย่อมหมอนิดเนาะอันนี้เครื่องหนึ่งดำเครื่องหนึ่งขาว
มันแค่เสือ
ทางเนาะคนดู
ผู้ชายเราก็มีผู้ชาย
กินเนื้อข้าวผัดไหม มัด
เจ้ากระโปรงกันได้เนาะ
ป้อนไปกินมาลง
เปิดลงคลิป
ป้อนยำป้อนบ่
บ่ต้องยำ ยำต้องใครจะกินมาลง
อ่ะลองยำป้อนแล้วเราสิกินบ่ ถ้าเรากินแสดงว่าเราหักเจ้า
คอยอิ่มก็จะคอยจะย้ำนะ
เพื่อนลูกเล่นเลย
หักไปแล้วกระยาย่อมละ
หยุดก่อนหยุดก่อน
บอกคันตักน้ำสุดที่สุดอยู่
เดี๋ยว
ข้าวผัดก็อร่อย
เพราะว่าแกงหน่อไม้ก็อร่อย ก็สิกินให้หมดแกงหน่อไม้นี่
กระเพาะคุณเจ้าเป็นกระเพาะวะ
เป็น
เรื่องกระเพาะน้ำมันแท้
ปลานิ่นเนี่ย อันนี้ปลาตะเพียน
กินยังจังเช้าบอกแน่
มันบ่เศร้าอยู่แล้ว
ปลาปาก
ข้าวปลา
อันนั้นปลาเนี่ย ไข่นะ
คือปลาน้อง
ทีนี้น้อยจานไข่เบิดเลยนะ
น่ะปลาแม่ไข่
มันมีไข่เราใส่ออกเบิดแล้ว แต่ว่าถึงมัน
ก็เป็น
มันตัวน้อยปีสองปี
ก็ว่าไข่มันคนละที่คือมันแห้งบ่แม่น
มันไข่อยู่หันคอยใส่ออกเบิด
เราก็ดูอะไรเราเห็นกับเขาเนาะ
จะเล่าเลยครับ
ขยันเลย
เดี๋ยวกลับไปปุ่นสิเฮ็ด เมนู ผัดเส้นให้กิน
ผัดถิดแห้งแท้
บาท
พอได้กินแล้วออกเปรี้ยวหวาน
คนนี้ยินกลางจมอยู่เรื่องพัดเชนฮะ
ผัดหมูนะ
ๆเราใช้น้ำมะขามเปียกหน่อย
สั่งให้เขาซื้อถั่วงอกให้กับบ่ซื้อซ้ำเมื่อวาน
บอกว่ากั้งคันละพัน
ตำมะฮุ่งเราใส่ยังได้บอกนี่บอกสูตรดีกว่ามันตำอยู่เพื่อน
ก็ใส่คือกันนั่นล่ะ
แต่หมอหงคืนนี่ปกติบ่ได้ม่อนนะน้อยหนึง
ใส่หมด
บ่ได้กิน
ต้นเทียงมาเรือ หมดบ่อิ่ม
ตอนเที่ยงจนอยากถามหาอีกรอบซ้อนแต่ตอนแรกมันไปจาก
รู้สึกว่าฝนตกคืนนี่เมื่อแล้วมันยังบ่ทันได้เกิน <laughs> แต่เราก็มันก็อยู่ตูบน้อยตบน้อยนั่นหัวปกติเราสินอนนะจ๊ะนั่นมันหัวดิ
เออ
มันลงจักรยานแล้ว
คนตกแม่นแม่นมืดแล้วแม่นบอก
หมดแล้ว
ฮะก็มืดแล้วเฮาก็แลน
ช่วงมืดมืดนี่กำลังมืด
แต่พอเราพ้นตกพยังบัดคืนแล้วยังโลกาอยู่เราอะ
ว่าหัวหน้าเพิ่นว่าแมวให้มันแลตานะมันบ่แลซ้ำของฝนตกก่อน
โอ้ยคนมาตกมันก็มืดแล้ว
ตกค่ำมืดแล้วทุ่มนึงทุ่มนึงแล้ว
ทุ่มนึงอยู่พุ่นก็ตกทุ่มนึงกำลังมืดมืด
บ่มันดอก
ทุ่มนึงเปิดไฟเดี๋ยวมืดแล้ว
เมื่อหากับไปเรียกท้องผม
ปลาในนองบ่
ปลานิ่นนะปลานิ่น
ปลานิลน้อย
ปลานิ่นเนาะ
ไข่อะไรใส่ขี้มันมีแต่ไข่
เมื่อแล้ว
มาเลี้ยง
มันแผ่
อันนี้มาละยินง่ายนั่นว่าบักตอนนั้นมันเป็นไข่แล้วว่าเมื่อสองเมื่อวานนี่
เมื่อก็ยายอุ่นพอดีหลานเอาไปส่งอยู่ปากซองมันไข่สามมื้อบ่เศร้าอ่ะ
ฮะเมื่อเขาไปจอบมันว่าแล้ว
ซักยาสองมื้อ
ว่ามันไข่แดแล้วเฮาก็เลยบ่ได้ไปเขาเมื่อ
มันเศร้าไข่แล้วแต่มันเอามันหนักหัว กินโลด
เฮาก็บ่ได้ไปเนาะเพราะมันมืดแล้วเด้เนาะ
ให้มาทานเมื่อ
เมื่อเขาไปเมื่อแต่ตอนเช้าแล้วเมื่อวานนี่นะเขามาส่งตอนเช้าคอยเมื่อส่งบ้านนะเขาบ่เห็นแล้วเขามาแล้วไปส่งนะ
ในทีมยายอุ่นอยู่นั่นนะ
นี่คนง่ายไงไปเบิ่งให้แน่
จักมื้อนี้นะ
กล้องวงจรเขาเบิ่งคนนี้นั่นคนง่ายบัดค
ใช่หัวหน้าเด้
ำใช่ว่าน่ะ
ยัง
เอาแปดก็ได้ทิปก็ได้
แต่ว่ามีคนมาจองอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเขาสิให้ไปไสผู้ดีมีแต่คนอยากได้ อันนี้แถวนั้นก็อยากให้ไป
สิเมื่อ
บ่เว้าอันนั้นทีมยายอุ่นนั่นเด็กน้อยนั่นสามคนนั่น
เขาอยาก
กับเด็กน้อยเออเขาอยากได้ พอยายรุ่นแล้วเด้
ที่แยกกันบ่สิบ่เมื่อบ่สามคน
จักพวกนี่พุ่นพวกยาบาลต้นนั้น
พวกเฮามือจะได้กับเมื่อเนาะไอ้นี่
กินน้าลูกกินน้อยผู้ว่าเนาะจากเมื่อ
บ่มีลูกมีหัวกับเมื่อ
กินหน้าครัวไก่มีแห้ง
น้ำลายบ่เห็นหอยเนาะมีสอง
มาเด้อ
กิน
คุณเจ้าอย่าไปห้องแล้วเราจะไปหาเฮดกับเจ๊นะ
เอาบ่เราก็เป็นห่วงเนาะ อันญาติแล้วลากลงไปกินในน้ำว่านบ่แม่นตกน้ำหรือว่าเราว่าบ่เห็นซ้ำแล้วว่า
เดี๋ยวหาบ่เห็นเนาะ
เรียกว่าตะกี้น่ะเห็นนั่งอยู่หั่น
นั่งพักก็นั่ง
พอเอิ้นพอบ่เห็นแล้วอ่ะ
ปฏิเสธ
ญาติเจ้าลากลงไปกินในน้ำ
เอ้ยกูเป็นปัญญาเงือก
อันนั้นแล้วเนี่ยนักกว่าเงือกอีก
เขาจังจะเป็นพี่ไพ่
เออนัก
มาแล้วพอพากันเข้าป่าไปหาเห็ดว่าซั่น อันนี้ก็กินข้าวแล้วสิไปหาเห็ดถ้าบ่ได้จักดอกออกมาแล้ว
ก็มีเฮ็ดข้าวอยู่มันยังน้อยก็เลยไปเอา
ถูกทั้งดอนทั้งหลุมเจ๊มาชิลีนไข่
เฮ็ดละโงกก็เริ่มออกเลย
ยังงูมัน
อยู่นี่เห็นไหม
บ่เห็ดโงก
เจ๊สืบเลยเด้อ
โคกใหญ่
มันออกก็สิบ่หลายเพราะว่ามันบ่คือแต่ต้นปีเด้
สืบเบิ่งว่ามันออกหรือยัง
น้ำบานเฮาช่วงนี้
ลุย
ให้ละงู
อืม
ถ่ายคลิปรัว
อ่ะคันมันออกลายโทรมาหาเด้อแม่ใหญ่เดี๋ยวข้อยสิไป
มันออกแล้วมันออกแล้ว
เอา
โทรเมื่อมันคืนน่ะจะพาไปเฮ็ด
ค่ะ
ทั้งเฮ็ดปวกทั้งเฮ็ดละโง
บ่ทั้งอันเห็นบ่ที่เขาเอามาขายปักซองก็เขาไปเอาอยู่พุ่นแล้ว
อ่ะโทรแล้วโทรให้แม่โอนนั้นเมื่อวานนี่พอมันสิทัน
โอ้ยข้อยก็ดำหน้าบ่แล้วสิได้ไป
มาคนกินน้ำพระเจ้านะ
โทรหาปัวคนมาคืนแล้วว่าเฮ็ดออกได้เขาว่าไปหาว่าให้คุยเด้อว่ะ
เฮ้ยเอาบ่ให้
เจ็บคนดิ
วางเฮ็ดออกเฮ็ดพอออกนะก็ลานก็ไปหาแถวนั้นแหละ
แล้วเราไปสองคนบ่
อืมไปแถวอันเออ แถวหนองหลวงแถวนั่นแหละ แถวอหย่างบ่แม่นหนองหลวงแถวอีหยัง
ไปที่แง่
ทุกคนแล้วไปแต่
เขตสองคอนแถว
ดอนนาคำนะ
เออลุงที่
เราละพาน
มันอย่ามาให้กูหวาน
เด้เอากินลูกกับข้าวเจ้ามันแซ่บแต่บ่แซ่บมันสิหายจะซัง
เอาฝนออกมาตกมาอีกแล้วหมู่เจ้า
เครื่องพระคือบ่มา
ตกในทางอันที่ไร่นะปื้นเปื้อน
ทางนี้ก็เพื่อนก็เห็นว่าเราเมื่อสองแล้วก็ยังว่าโหลดยังลงคลองแล้ว
อืม
ฝนตกเนาะ
มันลื่น
มันเลินแล้วว่าโหลดแล้วอยากตกคลองนี้คืนว่านนี่
เอาหีหิดบีก็จะไปล้ม
เบรกจึกเบรกจึกบ่
เออ
ข้างนี่เนาะมันของแท้ดิเจ้า
ของเทของเทมันจะเขามันเทเขาเทียงหน้าเขาก็ปุดไปเลย
อืมข้างมันโหดเลย
เอาหีหิด
ไม่โหดเลยนะ
บัดนี้เด้อเดี๋ยวจะเอาหีเบรกเด้อเอาพี่หิดโลมันนี่เอาหีหิดโลเด้อมันนี่เด้อเบรกมันเชยเด้อมันคนบ่เห็น
บอกไม่มันบ่อยู่เอาเห็ดนั่นแหละ
มิดโลด
มันทางอะไรเราไว้ทางเขาจับปลาดุกปลาโค
กินข้าวเที่ยงแซ่บๆท่านผู้ชม
นั่งผักขี่รถแพงแน่
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ท่านมาบ่ฮอดครับ
ส่องเจนาตาลีนด้วยพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ
ไม่ได้สนใจดอกนะ
ไปแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้นางบ่ได้สนนางกะอ้อยอยู่นี่ล่ะ
ลืมด่า
เออ
พี่น้อง
แซ่บบ่
เพิ่นแซ่บแซ่บ จนว่าลืมมาลา
ที่แซ่บบ่แม่นอาหารแซ่บเด้พี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยว
แซ่บ